รุ่นสมัยนู้นเนี่ยคุณแม่เนี่ย ไปอยู่อเมริกา เล่าลึกไปไม่ได้แต่ว่าคุณแม่แค่พูดว่าคุณแม่ บอกว่า
เล่าก่อนก็ได้ครับพี่
แล้ว
ว้า
ที่ร้องแบบชูว่าข้างหลัง back up ให้กับคุณแม่
เข้าใจเลยครับ
คุณแม่เป็นคนเอเชียคนแรกที่ไปหมู่บ้านของคุณพ่อ
ก็ อยู่บ้านคุณพ่อตอนพอจะแต่งงานกันแล้วคุณพ่อผมหล่อมากแล้วแบบตาสีฟ้าผมสี blonde blue eyes โรเบิร์ตเรดฟอร์ดอย่างเงี้ย
แล้วแต่ตอนนั้นไม่มีสงคราม
ครับ
คุณพ่อก็เลยโดนเกณฑ์ไปอยู่โอกินาวา คุณแม่ก็ไปอยู่ด้วย แล้วก็คุณพ่อเล่าให้ฟังคุณพ่อแบบ คุยกับหัวหน้าเขาอะเรียกไม่ถูกเขาก็แบบบอกนะตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยสอนให้เรา grounded ผมใช้คำนี้คนมาคำนี้แต่ผมว่าคำนี้สำคัญ มากเลยนะผมก็เลี้ยงลูก สำหรับผมลูกผม grounded เข้าใจชีวิตสำคัญกว่าการศึกษาในมุมมองผม
พี่น้อยล่ะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแบบว่าพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะแบบ สมัยคุณพ่อก็พาเราไปโบสถ์กันเราไม่ได้เป็นคริสต์นะฮะแต่ตอนนั้นตอนเด็กๆตอนที่คุณพ่อคุณแม่อยู่กันเราก็ไปโบสถ์กันทุกวันอาทิตย์แต่ว่าเขาก็สอนแบบ basic แบบความผิดความถูกแต่ว่าที่เขาสอนน้อยแค่นั้นเอง
แล้วตอนผมเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เขาผมแบบ เฮ้ยแม่งไอ้นี่มันตกแต่งเป็นว่ะ มันตกแต่งเป็นนะ หน้าตามันเป็นยังไงบ้านนั้นห้องนั้นหน้าตาเป็นยังไงให้น้อยอธิบายเลย
อ๋อมันยังแบบยังไม่เหมือนเดี๋ยวนี้มันก็ยังดูแบบ มันก็ไม่ใช่เรโทรไปทาง classical ช่วงนั้นนะฮะ
Classical
ไป classical ช่วงนั้นนะ
แต่สำหรับเด็กมหาวิทยาลัยมัน
แต่ว่า เออเออเออ
เด็กปกติทำไม่ได้อะ ผม นั่นคือตอนแรกที่ผมสังเกตว่าเอ๊ะไอ้นี่
ใช่
มันพอมีศิลป์นี่หว่า
จัดวางอะไรได้
ผมว่าสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดนะฮะมากกว่าร้องเพลงหรือว่าเต้นรำหรือว่าแสดง การตกแต่ง <laughs> ผมค่อนข้างเก่งเรื่อง interior design มากครับ
คือแบบเป็นคล้ายเป็นอย่างนี้นะแต่ในแง่ของการ perform ล่ะการร้องการเต้นเห็นไหมเริ่มเห็นอะไรบางอย่างไหม
ไม่ได้เห็นครับตอนนู้นไม่ได้เห็นเลยแล้วไม่ได้เห็นเลยคนแรก ที่บอกผมอันนี้ตลกคือป๊อต
จริงไม่จริงเหรอ
เพราะว่าตอนนั้นบอยก็ไปทำชุดแรกที่ LA
ครับ
มีป๊อตร้องมีน้อยร้อง
ไม่อยากไปหรอกครับแต่ว่า <laughs> ก็ต้องรอสักพักนะฮะจนกว่าอายุประมาณ30ที่เรามาทำเป็นวง
มันช้าเพราะเราเจอวิกฤต
แต่ช้าด้วยเพราะเจอวิกฤต
เจอช่วงนั้นช่วง
ช่วงปี97ก็เลยสุกี้ก็เลยแบกทุกข์มาเยอะกับพร้อมๆกับทุกคนในเบเกอรี่
ครับ
ฮะก็เลยกว่าจะทุกอย่างมาเริ่มลงตัวก็ตอนอายุ ตอนอายุ 31 39ก็ทำอัลบั้มกัน
99
คุณ เริ่มต้นยังไง
ตอนแรกก็เป็นน้อยเดียวแล้วมันก็กลายเป็นครูเพราะสุกี้เริ่ม19ด้วยใช่ประมาณนั้นหรือเปล่า
ฮะ ผมชอบเซลสุกี้เพราะว่า
ทำไมอ่ะทำไม
ชอบเซลสุกี้เพราะว่าเนี่ยเบเกอรี่ก็เนี่ยหลังจากพี่เอื้องก็มีสุกี้บอยสมเกียรติสมเกียรติก็มีฟีนิกซ์บอยก็เป็นบอยโกสิยพงษ์สุกี้ก็จะทำอะไรล่ะ สุพีเขาก็อยากถือกีตาร์มาตั้งแต่เด็กแล้วบนเวทีนะฮะถ้ามันคือนี่เหรอตั้งแต่เขาอายุ10
อืม
ขวบแล้วฮะแต่เขาไม่เคยถือกีตาร์บนเวทีมาก่อนเลยก็พอดูสมอลได้ร้องแต่ไม่เคยแบบเป็น born singer ขนาดนั้น
น้อยเขียนเพลงให้คนอื่นยังไม่ได้
จะให้ได้ร้องเพลง
เขียนเพลงตัวเองเขียนคนอื่นไม่ได้
แต่ผมชอบมากเลย
I can't do it can't do it แล้วร้องเพลงตัวเองถึงจะทำได้
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมว่าครูเลยนอยขึ้นมาเพราะว่าพี่คิดอย่างนั้นสิ
อ่า
เลยไปซื้อกีตาร์โปร่งมา เฮ้ยมันมีเวลาว่ะ ผมก็เลยเริ่มกลับมาเล่นจริงจัง แล้วผมเป็นคนไม่ร้อยก็ศูนย์ผม50%ให้เป็น ผมมันเป็นนิสัยผมอะ ไม่เอาผมก็ไม่เอาเลยถ้าเกิดผมเอานี่ผมก็แบบ ไปให้มันชิบหายไปเลยแล้วผมก็เลยมากลับมาเล่นกีตาร์ใหม่แล้วก็เริ่ม กลับไปดั้งเดิมของกีตาร์
ชีวิตเราควรมี variety ควรมีหลาย
มี
passion แต่ผมเข้าใจบางคนที่มีแค่ดนตรีอย่างเดียวเขาเข้าใจนะเพลงหนังมันแค่เป็นสิ่งแค่เป็น
มี
media เป็นเนื้อให้ผมไปปลดปล่อยอารมณ์จริงๆอย่างที่เดียวมันคือ it's true แล้วถ้าเกิดผมไม่มีวันหนึ่งผมจะเศร้านะผมรู้นะแล้วผมรู้ว่าผมไม่มีเวลาไม่เยอะผมกลัวมากวันหนึ่งผมจะไม่สามารถ
เอ่อ
ขึ้นเวทีร้องเพลงได้แล้ววันหนึ่งอาจจะไม่มีใครจ้างผมก็ได้เพราะว่าผมอยู่ในวงการที่ผมต้องรอให้คนจ้างผมมาไม่มีใครจ้างผมผมก็ I can't release ผมอาจจะจัดคอนเสิร์ตเล็กๆตัวเองได้แต่มันไม่เหมือนไม่ใช่มันไม่
ก็
the same อะฮะ
ผมกำลังจะบอกว่าที่เรากำลังจะจัดเบเกอรี่ร็อกคอนเสิร์ตอะ ที่มาคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งอันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่น
อืม
ผมกำลังเห็นภาพใหม่ดาวิกาผมไม่เคยร้องเพลงให้นับวันเกิดเขาเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ขอบคุณที่จ้างผมครับคุณใหม่ดาวิกา
ขอบคุณครับพี่กาครับ
มาร้องเพลงงานวันเกิดคุณใหม่ดาวิกาครับ
แจกเค้กที่ทัน
ที่ไหนก็ได้
แจกเค้กทันมาครับแต่ว่าพี่อยากร้องเพลงจริง
ผมเป็นมือกีตาร์
ครับ
ผมใส่หลายหมวกใช่ไหมแต่ว่าผมมองตัวเองเป็นมือกีตาร์ แล้วก็ กีตาร์ไฟฟ้ามันทำได้ล้านกว่าเสียงอะมันไม่มีจุดจบอะช่วงนี้ผม happy มากกับการเอาทำ sound ของผม
พี่แอปปี้ถูกไหม
มากมากกีตาร์ไฟฟ้าองค์ประกอบมันเยอะมาก ก่อนที่ sound จะออกมาแล้วผม happy มากกับการ เอาองค์ประกอบพวกนี้ มารวมกัน ให้เป็น sound
ไม่ใช่เป็น power singer ผมก็หาวิธีร้องที่มันจะ balance กับบนดนตรีที่แรงได้ให้ได้อะอาจจะไปทอมยอร์กก็ได้ I don't know yet
แต่นั่นมันก็คือเสน่ห์ของพลูนะมันคือความร็อกบวกกับ
มันก็จะผมพยายามหาเสน่ห์
เสียงเขาอะ
เสียงผมไม่ใช่อย่างนั้น
ผมว่าพวกพี่กำลังหาทางที่ดีสุดเพื่อให้มันออกมากลมที่สุดและเป็นครูที่สุด
ใช่แล้วก็
ผมมั่นใจว่าเขาทำได้
I can do it I can do it แล้วก็แต่ว่าความกดดันก็สูงมาก I'm a kid ผมยังไม่มั่นใจมือผมยังแฉะเสมอนะฮะเวลาก่อนขึ้นเวทีบางทีน้อยยังลืมเนื้อเลยฮะเพราะตื่นเต้นมาก ลืมเนื้อได้ไม่ลืมเนื้อโรมิโอและจูเลียตบางทีด้วยซ้ำแล้วก็รู้ว่าโชว์นี้ก็แบบศิลปิน A ของค่ายอื่นมาดูเราด้วยผมได้ข่าวหลายคนก็ไม่ใช่
อ่าใช่เพราะมีซ้อม
มีศิลปินมา
แล้ว
ไง
ดูเราเยอะมากเลยผมกลัวมากเลยเนี่ย
ผมก็ แล้วผมก็แบบยืนใช่ไหมแม่งสองทีแรกเล่นไม่ได้ มันคนละท่า
เข้าใจ
แล้วผมเล่นไม่ได้ผมแบบ shit I can't play man fuck เหี้ยเริ่มแก่ว่ะ damn มีคนถามผมว่า อะไรมันคือ Bakery Rock อะคนถามผม
อืม
ผมก็บอกว่า เบเกอรี่ร็อกก็คือ sound ของเราอะใช่ไหมแล้วเบเกอรี่มันจะเดินเข้าอีกซอยหนึ่งอะซอยเรามันจะไม่เหมือนซอย คนอื่น
ครับ
เบเกอรี่มันจะมี energy แบบหนึ่งอะแล้วก็อะไรเกิดขึ้น ก็ได้ มันจะมีความ
อยากคุยด้วยตลอดนี่ผมคุยกับพี่ยังไม่ได้สัก10%ในใจผมนะ
อ๋อ
มีอีกเยอะแยะมีไม่เอาเพลงมาฟังมีอีกหลายเรื่องราว
ใช่
เกรงใจ
เราจะไปเล่าไวเรา
เนี่ย
สีสันสตรอเบอรี่มาก
เนี่ยปีนะ
เคยเห็นมอเตอร์โชว์
じゃあね。
ผมมาลงไป เปลี่ยนเสื้อผ้าที่กุฏิที่เป็นห้องพักอะครับ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พระอาจารย์ก็คุยกับแม่ผมอยู่ว่าเดี๋ยวจัดการให้ ก็เดี๋ยวทำน้ำมนต์พระอาจารย์ก็เลยทำน้ำมนต์ครับช่วงนั้นช่วงที่ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ประมาณ5 โมงเช้าครับผมก็ขึ้นมาใส่เกงขาสั้นขึ้นมา
5 โมงเช้า
5 โมงเช้าครับ
เราข้ามคืนเหรอเราไปถึงตอนกี่โมงนะ
ไม่ใช่ครับไปถึงตอนเกือบ10 โมงครับ
อ๋อ
ประมาณ5 โมงเช้าผมก็
โอเค อืม
นั่นมา
11 โมง
อ่า ใช่ครับ11 โมงนั้นครับ11
อ่าอ่า
โมงมาแล้วก็ไอ
อ่า
ตอนแรกอะครับผมอะจะไม่ถอดสร้อยที่ว่าผู้หญิงให้มา
อืม ครับ
แต่พ่อบอกว่าเอ้ยไม่ได้มันรดน้ำมนต์มึงจะใส่อย่างนี้ไม่ได้ถอดออกก่อนถอดวางไว้ก่อน
อืมอืม
พ่อก็เลยผมก็โอเคถอดก็เลยถอดวางไว้ที่นั่นก็ขึ้นมาหาพระอาจารย์
อ่า อ่า
ขึ้นมาพระอาจารย์ก็อ่ะมานั่งพระอาจารย์ ก็ให้นั่งข้างโอ่ง
ครับ
โอ่งมังกรนะครับโอ่งนะครับแต่ข้างในน่ะเป็นผมนี่สั่นเลยครับสั่นแบบโหทำไมมันหนาวขนาดนี้ในใจ
อืม
มันหนาวขนาดนี้
ครับ
มันเย็นขนาดนี้ หลังจากลาดไปสองสามขันนะพระอาจารย์ก็ตักให้ผมกิน
อืม
ตอนแรกผมก็ แต่ไม่กินครับแต่แม่บอกเออกินเข้าไปกินเข้าไป เออจะได้มีสิริมงคลอะไรเงี้ยผมก็ตามใจผมก็กินครับกินตอนนั้นก็กินเข้าไป
อืม
กินเข้าไปพอกินเข้าไปสักพักหนึ่งครับ
อืม
มันก็เริ่มมีอาการแบบเวียนหัว
ครับ
แล้วก็เหมือนอาการแบบ ผะอืดผะอม
อืม
สักพักหนึ่งครับอาจารย์ก็ยังราดนะครับยังราดนะผมก็ยังหนาวสั่น ผมก็อ้วกมาครับแต่
อืม
อ้วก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 ออกมาครับ แต่สิ่งที่อ้วกออกมาครับซึ่งตอนนั้นนะผมไม่เห็นนะแต่แม่ผมมาเล่าให้ผมฟังว่า
อืม
สิ่งที่มึงอ้วกออกมาน่ะมันจะเป็นเหมือน น้ำมันเครื่องที่อยู่ในน้ำอะครับพี่แจ๊ค
ดำดำ
ใช่ครับน้ำมันเครื่องที่อยู่ในน้ำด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 ำซึ่งตอนนั้นเราผมไม่เห็นแล้วเพราะว่าผมอ้วกจนแบบผมหมดแรงอ่ะพี่แจ๊คอ้วกจนผมหมดแรงแล้วก็
อ่า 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 ว่าการแก้นั้นน่ะคือตีกลับของตีกลับไปที่คนทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนว่ามันดูง่ายจังเลยอ่ะ แค่เดือนสองเดือนทางนู้นก็พร้อมที่จะแต่งด้วยทางนี้ก็อยากจะแต่งมากนะฮะก็เลยเป็นเรื่องแปลกๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ของคนที่เราไม่รู้จักนะ อยู่ๆเอาของแบบอ้าวเนี่ยเอาของขลังไปอันนี้นะเอาไปใช้นะเอาไป พันแขนเอาไปคล้องไว้ ดูดีๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับดูดีๆนะ ของพวกนี้พูดยาก นะชัวร์นะ
โอเคโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวจะพยายาม <laughs> เดี๋ยวจะพยายามตั้งสติแล้วก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าอาชีพบาริสต้าเนี่ยมันก็สามารถเจอผีได้
เกรงใจจังเลยอ่ะ อ่าโอเคบาริสต้าที่ชงกาแฟเนี่ยนะ
อ่า นะครับ อ่าใช่ค่ะ
เจอผีด้วยเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
ยังไงอะเรื่องของลูกค้าคนพิเศษเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงครับยังไงครับเรื่องนี้
โอเคเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นย้อนกลับไปประมาณสัก4-5 ปีน่าจะได้
อืม
แต่ว่านุ่นจะไม่ระบุ detail เนาะเพราะว่าเดี๋ยวย้อนไปปุ๊บเขาจะรู้ว่าอยู่ร้านไหนทำอะไรอะไร
อืม
นุ่นเองอ่ะเป็นผู้จัดการร้านกาแฟมา
อืม
ตลอดเลยในสายพวกเกี่ยวกับกาแฟ ทีนี้เนี่ยร้านเนี้ยมันเปิดมาประมาณสัก4 5 6 ปีแล้วค่ะนานละ แต่ตัวนุ่นเองอะเพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ประมาณ3 เดือน
อืม
ซึ่งเขาจะมีลูกค้าประจำอะค่ะ อยู่แล้ว
อืม
เนาะแล้วทีเนี้ยพอก็เราก็ทำงานไปสักพักหนึ่ง จะมีลูกค้าประจำคนหนึ่งอะค่ะ ชื่อลุงหมีนุ่นขอเรียกเขาว่าลุงหมีแล้วกันนะคะ
อืม
แกเนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำที่มาทานกาแฟเช้าและเย็น
อืม
มาทุกวัน
ค่ะ
น้องบอกว่าเออเนี่ยพี่นุ่นคนเนี้ยเป็นลูกค้าประจำนะ ชื่อลุงหมี
ค่ะ
แกจะมาแบบกินกาแฟทุกวันเลยทั้งเช้าแล้วก็เย็น
อืม
ตอนแรกมันก็ยังไม่ได้แบบ สนิทสนมอะไรมากเพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามาทำงานแต่น้องก็แนะนำให้รู้จัก ซึ่งลุงหมีแกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่อาจจะอัธยาศัยดี
อืม
แล้วแกก็คล้ายๆคนที่เหมือนเกษียณอายุแล้วค่ะพี่แจ็คเขาค่อนข้างที่จะแบบอายุเยอะอะ
อืม
เวลาที่เขาไปทำงานที่ต่างเวลาเขาที่ไปเที่ยวที่ต่างประเทศเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีของฝากกลับ